เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID รับซื้อขายรหัส Free Fire และ RoV ราคาเริ่มต้น 100 บาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหน รับหมดมีเว็บด้วย กดซื้อรหัสได้รับทันที จะส่งรหัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาตอบ สะดวกสุดๆ ที่เว็บได้เลย เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป ระวังคนแอบอ้างนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสายฟรีสายเติมนะครับวันนี้ก็จะมา แจกไอเทมโค้ดหรือว่ามีไอเทมโค้ดให้อีกแล้วนะครับบอกเลยว่าไอเทมโค้ดรอบนี้นะครับใส่ได้1คนนะครับรอบนั้นใส่ร้อยๆเนาะแต่รอบนี้1คนนะครับเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโค้ดอะไรนะครับก็ได้มานะครับเดี๋ยวจะให้ตอน100ไลค์แล้วกันนะครับจะแปะใต้คลิปเหมือน100โค้ดนะครับเหมือนกันนะฮะเนาะก็ประมาณนั้นเลยนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับสำหรับตอนที่พี่บอมอัดนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับหลักๆเลยก็น่าจะเป็นทางด้านตัวละครนะครับหรือว่า Free Fire Idol ตรงนี้นะครับผมเนาะเสียใจเนาะ พี่บอมไม่ได้ไปนะฮะคนดูใช่ที่จริงติดนะแต่ไม่ไปนะฮะนะครับไม่ติดธุระนะครับนะไม่ได้ไปเสียใจเหมือนกันนะฮะไม่เป็นไรครับผมนะรอบหน้าเข้ามากันนะฮะนะฮะประมาณนี้นะครับ มา แล้วก็อะไรอีกนะครับ คาตานะตรงนี้มาใหม่มาเก่าแล้วเนาะนะครับกิจกรรมตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสำหรับ Lucky Royale นะครับ เป็นเดิมๆนะครับหมัดเนาะหมัดน้ำ แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือเว็บ ธาตุทองโซนสมัครสมาชิกง่ายๆมาเติมตรงเติมเกมเลือกเติมเกมเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่ม ไม่มีเกลือกันเลยมีสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้จะมาสุ่มไอดีแรงงบ99 บาทมาดูกันเลยได้จะได้ไหม ได้ดีแล้วทุกคนหมวก F ออกขึ้นมา ID ขึ้นมาเชื่อม Facebook ไปเชื่อมกันเลยนะฮะมีหมวก F จริงด้วยนะครับทุกคนคุ้มมากๆนะใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยอย่าใช้ โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ บ๊ายบายแข็งนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมใหม่มาเนาะ รอเหมือนกันนะฮะรออยู่เลยนะครับอยากให้บาร์ไวๆเหมือนกันนะฮะอันอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล่องที่ใส่โค้ดนะครับกดที่กิจกรรมแล้วก็ประกาศ กรอก item code นะครับนี่กรอก item code ที่นี่นะครับตรงนี้นะครับให้กรอกตรงนี้นะครับให้เราเข้าไปแล้วก็กรอกนะครับมันก็จะได้ของรางวัลมานะฮะก็ จะอยู่ในตัวละครเราเลยนะครับหรือว่าอยู่ที่แต่งตัวเลยนะครับสมมุติใส่ปุ๊บนะฮะมันจะอยู่ที่เป็นกล่องนะครับเห็นไหมคลิกกล่องตรงนี้นะครับให้เราแบบเช็คกล่องดูนะครับว่า อะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สะสมมานะครับประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นปะ สะสมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับกล่องนะครับพี่น้องก็จะมาเปิดกล่องเหมือนเดิมนั่นแหละทำคลิปเปิดกล่องนะครับเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ